โยคะ ห้า นาทีที่ควรทำทุกวัน คืนความฟิตเป๊ะปังให้คุณแม่ Momster Healthy Fit ไม่ว่าคุณแม่จะคลอดเองหรือผ่าคลอด ก็สามารถกลับมามีรูปร่างที่ฟิตเป๊ะเหมือนเดิมได้ โดยเฉพาะแกนกลางลำตัว ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่จะสร้างความแข็งแรงให้ร่างกาย กลับมากระชับ และสร้างความมั่นใจได้เป็นอย่างดีค่ะ คลิปนี้ครูบิวนิภัสวรรณแห่ง Kri Yoga ฟิวชั่น มีท่าโยคะดีๆ มาคืนความฟิตเปรี้ยให้คุณแม่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบิวอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะบิวจะขอเวลาคุณแม่นะคะ แค่ ห้า นาทีเองนะคะ เป็นช่วงเวลา ห้า นาทีที่เราจะมาเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายกัน โดยเฉพาะค่ะในช่วงแกนกลางลำตัว เพราะอะไรนะคะ เวลาคุณแม่นะคะที่มีน้องใช่ไหมคะ แล้วคลอดลูกออกมาไม่ว่าจะเป็นการคลอดธรรมชาติ หรือว่าการผ่าคลอดจะทำให้แกนกลางลำตัวของเราไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องกระชับแกนกลางลำตัวของเราเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากขึ้น นอกจากนี้คุณแม่อาจจะยังมีซิกแพคอาจจะมีรูปร่างที่สวยงามมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งผ่าคลอดมาบิวแนะนำว่าขอให้แผลหายก่อน อาจจะใช้เวลาสักประมาณ สาม เดือนนะคะ ในการที่รอเวลาหลังจากการผ่าคลอด หลังจากนั้นค่อยหยิบคลิปนี้แล้วเรามาฝึกตามไปพร้อมกันค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ บิวจะให้คุณแม่ลดตัวลงไปนอนค่ะ เหยียดขานะคะไปทางด้านหน้า แล้วค่อยๆเหมือน drop ข้อศอกลงไปเลย ตรงนี้นะคะพยายามไม่โค้งหลัง แต่ไม่กระดกก้นแบบนี้นะคะ ให้เก็บแกนกลางลำตัว สังเกตที่หน้าท้องค่ะ เหมือนเราเขมวท้องเข้าไปทางด้านใน ดึงอกขึ้นมาสูงเล็กน้อยนะคะ แล้วยกขาทั้งสองข้างขึ้นมา ถ้าคนไหนไม่สามารถตึงขาได้งอเข่าก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากนั้นค่ะลองลดขาลงไปโดยที่ขาของเราไม่ติดแมท ดึงขึ้นค่ะ สอง ขึ้น สาม ขึ้น สี่ ขึ้น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ แล้วลองค้างท่าไว้ที่สิบนะคะ ส้นเท้าไม่ติดแมทนะ กระดกปลายเท้าขึ้นมาค่ะ แล้วมองตามปลายเท้าของตัวเอง สังเกตนะคะว่าท้องอาจจะสั่นๆหน่อยๆนะ นับห้า สี่ สาม สอง จากตรงนี้นะคะ ท่าที่สองต่อเนื่องเลยยกขาขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า คราวนี้จะให้คุณแม่ค่ะลองกางขาออก แล้วหมุนเป็นวงกว้างๆค่ะ แล้วรวบขาติดกัน โดยที่ส้นเท้าไม่ติดแมทเหมือนเดิม ดึงขึ้นค่ะ เปิดออกกว้าง หุบเข้ามา ดึงขึ้น เปิดออกกว้าง หุบเข้ามา ดึงขึ้น เปิดออกกว้าง หุบเข้ามา ดึงขึ้นค่ะ เปิดออกกว้าง หุบเข้า ดึงขึ้น เปิดออกกว้าง หุบเข้า ดึงขึ้นค่ะ อีกห้าครั้งนะ ลงค่ะ ดึงขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง สองข้างค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลงค่ะ แล้วค้างเท้าไว้เหมือนเดิมค่ะ ส้นเท้าไม่ติดแมทนะคะ นับห้า ไม่หดตัวนะ สี่ ยืดตัวขึ้นมาค่ะ สาม เก็บท้องไว้ สอง หนึ่งค่ะ หายใจออกค่ะ ลดลงไปเลย คลายตรงนี้ก่อนค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ลองใช้ฝ่ามือของเราค่ะ ต่อสอดใต้สะโพกของตัวเอง เหยียดขาค่ะ แล้วให้คุณแม่ยกขาทางด้านขวาขึ้นมา ขาทางด้านซ้ายลอยออกจากแมทค่ะ กระดกปลายเท้าทั้งสองข้างเลย แล้วสลับด้านกัน ขวาค่ะ ซ้าย ขวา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  ซ้ายค่ะ แล้วขวาค้างเท้าไว้ ลองยกศีรษะขึ้นมายกหัวไหล่ขึ้นนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ลดลงไป ลดศีรษะลงก่อน สลับด้านกันค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นมา แล้วยกหัวไหล่นะคะ ขึ้น นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ค่อยๆคลายค่ะ ลดขาลงไป ปล่อยมือออกจากก้นค่ะ ต่อไปนะคะ ชันขาขึ้นมา ตรงนี้นะคะ จะให้คุณแม่ค่ะ เอามือฝั่งขวาวางไว้เหนือหน้าท้อง หายใจเข้าค่ะ พุงป่อง หายใจออกค่ะ ลดหน้าท้องลงไปให้แฟบเลย เข้าพุงป่องค่ะ ออกพุงแฟบ เข้าพุงป่อง ออกพุงแฟบ เข้าพุงป่อง ออกพุงแฟบ รอบเดียวค่ะ เข้าพุงป่อง ออกพุงแฟบ ปล่อยมือออกนะคะ ยังคงชันขาค่ะ ลองให้คุณแม่นะคะ ขมิบปล่อย ขมิบปล่อยของตัวเองนะคะ เริ่มทำได้เลยนะ ตรงนี้นะคะในการขมิบปล่อย ขมิบปล่อยสามารถทำได้นะคะ ทุกเวลาเลยที่เรารู้สึกว่าเราอยาก active ในช่วงแกนกลางลำตัวของเรานะคะ อาจจะ sync กับลมหายใจหรือไม่ sync กับลมหายใจก็ได้ค่ะ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวกระชับ โดยการขมิบปล่อยขมิบปล่อยค่ะ รอบสุดท้ายขมิบนะคะ แล้วค้างไว้ แล้วค่อยๆคลายค่ะ ปล่อยออก รีแลกซ์ก่อนนะคะ เหยียดขาออกค่ะ ทีละข้าง ทีละข้าง วางแขนข้างลำตัว อาจจะหลับตาลงตรงนี้ค่ะ จบไปแล้วค่ะกับช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ แค่ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีต่อวัน ก็ได้ทำให้ร่างกายของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น แถมยังได้สัดส่วนที่กระชับโดยที่เราไม่รู้ตัว เราอาจจะเหนื่อยในช่วงแรกค่ะ แต่เราจะเห็นผลในช่วงหลัง แล้วเทคนิคง่ายๆสั้นๆนะคะ ที่บิวแนะนำอยากจะให้คุณแม่ทำเป็นประจำทุกวันวันละหลายๆ ครั้ง คือการขมิบปล่อยขมิบปล่อย จริงๆแล้วเราสามารถใช้อิริยาบถตามปกติได้เลยค่ะ แต่เราแค่ notice เราแค่ aware กับการขมิบปล่อยขมิบปล่อยของเราเอง ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ Kri Yoga ฟิวชั่น สาขาอุดมสุข Healthy Tips อย่าลืมเปิดคลิปนี้ฝึกทุกวันวันละ ห้า นาทีนะคะ เคล็ดลับความฟิตเป๊ะอยู่ที่ความสม่ำเสมอ โดยเฉพาะคุณแม่ที่มีภารกิจรัดตัวเนี่ย ควรจัดเวลาในการดูแลตัวเองในแต่ละวัน เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเราเอง ได้ทั้งความแข็งแรงและความมั่นใจเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณแม่ชอบคลิปนี้ หรืออยากให้เราแนะนำการดูแลสุขภาพแบบไหน พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ และกด subscribe ช่อง Momster ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ